วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อติดตามสถานการณ์ผลผลิตลำไยภาคเหนือที่กำลังทยอยออกสู่ตลาดในช่วงฤดูกาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้ตรวจเยี่ยมสหกรณ์การเกษตรสันป่าตองจำกัด สันป่าตองแปลงสวนลำไยและบริษัทแปรรูปลำไยณบริษัท อาร์ เค ฟู้ดจำกัดอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนโดยได้หารือกับกลุ่มเกษตรกรของสหกรณ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหาแนวทางบรรเทาปัญหาราคาตกต่ำและการกระจุกตัวของผลผลิต รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์เปิดเผยว่า รัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการพาณิชย์ให้ความสำคัญกับสินค้าเกษตรทุกชนิด แต่ปีนี้ลำไยมีผลผลิตมากขึ้นจาก เก้าแสน ตันเป็นกว่า หนึ่ง ล้านตัน ซึ่งกระทรวงพาณิชย์ตั้งเป้าและวางแผนในการแก้ปัญหาไว้แล้ว โดยจะใช้มาตรการเดิมยังไม่พอต้องมีการบริหารจัดการครอบคลุม กล่าวว่าตนจึงได้ลงพื้นที่เพื่อดำเนินมาตรการเชิงนโยบายเพื่อดูแลสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและเร่งขับเคลื่อนมาตรการตั้งแต่ต้นฤดู โดยเน้นเชื่อมโยงตลาดและกระจายผลผลิตออกนอกแหล่งผลิต และรักษามาตรฐานการส่งออก โดยขยายตลาดใหม่ๆตั้งเป้าในการบริหารจัดการลำไยภาคเหนือ
รายงาน
หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน ตัน โดยใช้ แปด มาตรการหลักได้แก่ หนึ่ง รวบรวมลำไย สดช่อ เพื่อส่งออกปริมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัน สอง จัดกิจกรรมรณรงค์บริโภคผลไม้ ไทยฟรุตเฟสติวัล สองพันยี่สิบห้า ทั่วประเทศ สาม เชื่อมโยงลำไยผ่านเครือข่ายพันธมิตร ปริมาณรวม หกหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตัน โดยใช้กลไกผู้ประกอบการและห้างค้าปลีกค้าส่งในการร่วมมือระบายผลผลิต โดยให้ผู้ประกอบการรับซื้อลำไย รูปร่วง เกรด บี ปริมาณ หกหมื่น ตันในราคานำตลาดไม่ต่ำกว่ากิโลกรัมละ สี่ถึงห้า บาท และเชื่อมโยงนำมาจำหน่ายในห้าง แมคโครโลตัส บิ๊กซี ท็อปโกโฮเซล และเดอะมอลล์รับซื้อผลผลิตจากเกษตรกรโดยตรง เพิ่มอีกปริมาณ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตัน สี่ สนับสนุนการรับซื้อผ่านหน่วยงานรัฐเอกชนผ่านบริษัทตลาดหลักทรัพย์ หน่วยงานราชการบริษัทมหาชนเพื่อทำ ซี เอส อาร์ ตลอดทั้งฤดูกาลปริมาณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ตัน ห้า สนับสนุนกล่องใส่ลำไยฟรีค่าขนส่งโดยบริษัทไปรษณีย์ไทย หก เชื่อมโยงผู้ประกอบการและสถาบันเกษตรกร รับซื้อผลผลิตโดยตรงปริมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ตัน เจ็ด เชื่อมโยงสินค้าเข้าสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิง หนึ่งพัน ตัน แปด ขยายช่องทางใหม่ๆให้กับลำไยอาทิทำเป็นอาหารเครื่องดื่มผ่านตู้เต่าบินแอร์เอเชีย นอกจากนี้รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ยังเพิ่มปริมาณเป้าหมายการรวบรวมรับซื้อลำไยรูดร่วง เกรด เอ เพื่ออบแห้งส่งออกต่างประเทศจากเดิม ห้าหมื่น ตัน สด เพิ่มเป็น หนึ่งแสนหนึ่งพัน ตัน โดยผ่านโรงอบลำไยที่เป็นเครือข่ายของกรม กว่า ห้าสิบ แห่งทั้งนี้ยังได้กำชับให้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดในกลุ่ม แปด จังหวัดภาคเหนือกำกับดูแลโรงอบลำไยในพื้นที่ให้เปิดรับผลผลิตจากเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง